ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูดศูนย์ เจาะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เม็ดเดียว ศูนย์หก ชุดสามตัว แปดศูนย์หก หนึ่งศูนย์สอง และ ศูนย์เก้าห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ